ยาคร
หวัดดีหวัดดีหวัดัดีหวัดดีหวัดดี
บ เป็นไงพ่ออาการดีขึ้นยังครับพ่อ
มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันหังสิมันเกี่ยวกับทางในพู้นละหลายกว่าข้อยสิว่าจั่งซั้น
เออ มันมองได้พ่อ
บัดท้ายๆมามันลักษณะมันร้อนทางในคือมันบวมทางในเลย
ฮ้อนในบ่
โอ
อันพ่อกิน้ยาไป
กินแล้วก็เลยค่อยกินยา ปกติมันจะเว้าบ่ได้เลยเดะ
ครับ
เว้าบ่ได้เลยก็เลย
อืม
นั่น
ฮ้อนใน
นั่นล่ะมันเป็นร้อนในขึ้นมาเลย
เทิงอากาศร้อนอีก
เทิงอากาศร้อนพร้อมจั่งซี้นะกินหยังก็ลงบ่ได้บัดนี้มันกระแทกเดะ
เออ
ครับ
แทกกับเหงือกเดะเนี่ย
ค่ะ
นึกว่าแต่แผลทางนอกมันดีก็นึกว่ามันตีขึ้นทางในติบัดนี้
อ
เออ
บัดนี้ทางในมันขึ้น
ืมค่ะ
ก็เลย
นั่นล่ะก็เลย
ยกหินยกหินยกพญานาคยังไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไปไสบ่ได้เลย
บ่ได้บ่ได้เลยมันยกบ่ได้เลย
เดี๋ยวให้หายก่อนนะพ่อเนาะ
ก็หายก่อนจั่งซี้นะ
FC รอก่อนนะคะ
อืม FC รอก่อนนะครับ
แต่
บ่ฝันบ่พ่อ
บ่ฝันแต่นาก็บ่ไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
บ่ไปเลยนาก็ได้แต่ไปสิเป็นจั่งใดนอนอย่างเดียวพอนอนอย่างเดียวเลย
<chuckles>
ไปหาหมอหรือยังพ่อ
อ๋อถูกเป็นป่วย
ก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วก็
อืม
มันก็เริ่มสิกินข้าวได้แล้วปกติมันกินข้าวบ่ได้ซิเลย
โอ
ทางในมันบวมเพีย
้
มันทู่ขึ้น
บวมข้างในเลยบอกพ่อ
มันสิบวมดันออกมาเดี๋ยวมันคือมันไปแทกใส่กันกับเหงือกนะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
ก็เลยนั่นซั้นเดะก็เลยการเว้าก็บ่สะดวกจั่งซี้เลยเป็น
จ้า
อารมณ์หงุดหงิดเลยจั่งซี้นะเป็น
โอ
เฮ็ดปาก้นะ
แล้วมันเป็นเคืองๆจั่งซี้นะมันเป็นบ่อนสำคัญพร้อม
ครับ
อืม
จั่งซี้นะบัดนี้มันแต่กี้พ่อก็ว่าหัวมันบ่เป็นแม่นบ่ล่ะบัดนี้มันบัดนี้มันจับเจ็ดขึ้นมามีแต่ว่ามันบ่เป็นหยัง
ครับ ครับผม
แต่มันเจ็บขึ้นมามันก็เลยการเข้าฝันกันหยังมันเลยเป็นมึนจั่งซี้นะเป็นสมองมันตึงกันไปเลยก็เลยพ่อก็เลย
อืม จ้า บ่ฝันเลย
นั่นเลยจั่งซี้นะ
อื
ซั้นเดะ
ม ก็มี FC โทรหาอยู่ตลอดใช่ไหมพ่อ
โทรบ่เพิ่นโทรดู
เป็น
โทรดูจนรำคาญหมดแล้วจนพอรำคาญ
เป็นไงได้ยินข่าวว่าไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่
ก็นี่เด้เขาไปซื้อนี่ไป
โอ
นั่นเอาท้ายโทร้ศัพท์นี่ล่ะพ่อ
นี่ล่ะพ่อก็เลยไปซื้อมาเนี่ย
อันสามตัวท้ายโทรศัพท์นี่ล่ะเนาะ
ครับ
นี่ล่ะก็เลย
สีนั่นเอาเมื่อเช้าเห็น
นั่น
เออ
พ่อไหวอยู่ไสค่ะหมองพ่อไหวปู่พาไปเบิ่งแหน่จ้ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับพ่อ
ดูได้แต่ว่าถ่ายบ่ได้เด้อพ่อบ่ให้
เอา
บ่
ถ่ายเด้อ
เอาไม่ให้ถ่ายบ่พ่อเอาถ้างั้นถ่ายถ้างั้นอยู่ตรงนี้แหละครับพ่อ
บ่เพิ่ นบ่ให้ถ่ายอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพิ่นบ่ให้ถ่าย
ไส เบิ่งเอาอยู่นี่เนาะ
คือเพิ่นบ่ให้ถ่ายถ้า
โอ
เพิ่นบ่ให้ถ่าย้พ่อก็บ่ให้ถ่ายจั่งซี้นะ
อืม
ก็คือว่า ปู่ไม่ให้ถ่ายแม่นบ่พ่อ
ถ้าผู้บ่ให้ถ่ายก็คือจั่งบ่นั่นจั่งซี้นะนั่นพ่อก็เลยมีแต่ไปกราบซื่อๆ
โอ้ ครับ
กราบแล้วก็
อืม
นั่นซื่อๆต่อไป
โอ้เป็นก้อนหินใหญ่บ่พ่ออยู่
อืม
ก็ก้อนหินธรรมดานี่ล่ะก้อนหินก้อนเสาธรรมดานี่ล่ะ
ครับครับ
อืมๆ
ซั้นเดะเป็นก้อนหินก้อนเสาซื่อๆนี่ล่ะก้อนหินอันใดก็ได้จั่งซี้นะขอแต่ว่าเป็นรูปทรงงามๆพ่อก็
อืมๆ
หามาไว้จั่งซี้นะ
อืม
ถ้าเป็นรูป
อืม
มาไว้ถ้ายกเสี่ยง
ทรงงามๆพ่อก็มาไว้ทางยก
ก็คืองวดนี้บ่ทันได้ยกเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะ
จั่งซี้นะ บ่ทันได้ยกบ่ทันได้หยังต่อไป
ค่ะ FC คิดฮอดเลยมาอั่น
ก็นั่นล่ะ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
อันใดบ่อันนั่นพ่อก็บ่อยากฝืนเพิ่นจั่งซี้นะบ่อยาก
ครับครับ
จ้าพ่อบ่ค่อยทันแข็งแรง
ฝืนเพราะว่า เทิงบ่นั่นถ้าบ่อยากก็บ่อยากไปฝืนเพิ่นจั่งซี้นะเพราะว่าพ่ออยู่
อืม
ขี้ดินผืนนี้จั่งซี้นะ
ครับครับ
ค่ะ
เราสิไปลื่นเพิ่นบ่ได้สิมีแต่สินั่นบ่ได้เพราะว่ามันบ่แม่นอยู่นำไร่นำนาน่ะนะ
อืม จ้า
โอ
อันนี้มันมาแพ้ผู้อยู่พี้
้ ครับครับ
จั่งซี้นะ
อืมๆๆ
มันมาแพ้คนที่อยู่จั่งซี้นะ
จ้า
สมมุติว่าเราเดินไปดูได้อย่างนี้แต่ว่าถ่ายไม่ได้นะ
ถ่ายบ่ได้
อืม
คือปู่ไม่ให้ถ่ายนะพ่อเนาะ
ถ้าผู้บ่ให้ถ่ายคือหยังบ่น่ะจั่นถ้าเฮ็ดอัน้
โอ
อืมๆ
ใดที่บ่ถูกนี่เป็นหยังพ่อคือจั่งปล่อยต้องร่องน้ำร่องน้ำต้องปล่อยมาปล่อยมา
อืมๆ
ครับ
ปิดบ่ได้ คันว่าปิดบ่ได้คือจังบ่ได้ไปเลยจังซี่นะ
โอ
เขามีร่องน้ำอ้ยู่บ่พ่อ
ร่องน้ำก็ร่องน้ำของผู้นั้นเด้ใส่ข้าวของผู้นั้นมาพวกตะกี้มันสมัยตะกี้มันนั่นเด้
ครับ
อืม
มันจะเป็นร่องน้ำมาพามาเลยเด้อ
อืม
พาลงมาพี่เป็นคลองของเพิ่นมาเลยพุ่นตะพุ่นละพุ่นตะสะพานพุ่น
โอ้แสด
ของเกวอพุ่นน่ะ
อืม
งว่าภูมิที่นี่เป็นภูมิปู่ใช่ไหมครับพ่อ
ปูเป็นปูตาปลาขาวเลย
ค่ะ
โอ
ตะกี้
้
อืม
คนสิว่าตาโอ้ ปาดปุกเฮียนซื้อสิมคนจะเว้าไป
โอ้มันตรงกันนะ
อืม
มันตรงกันคนว่าแล้วก็บ้านสามเหลี่ยมพร้อม
พ่อเนาะ
โอ้สิมนี่คือวัดนี่บ่จ้า
วัดนี่ต่อไปมันจะเป็นนั่นล่ะ
อื ม
อืม
ส่วนมากนี่ที่คุมทางนี้สิบ่มีที่ผู้งามจักคน
อืมจั่งซี้
ครับ
สิมีส่วนมากสิเป็นโซ่ๆจังซี่ล่ะเห็นบ่
อ่าเป็นแหลมแหลม
สิเป็นสามเหลี่ยมจะเป็นแหลมๆหมดเลย
อ๋อครับผม
สิบ่งาม
อืม
เพราะว่า เทิงขึ้นไปนี่ ของเก่าหลายบัดนี้ของ
ค่ะ
ครับ
บ้านเสี่ยงจะหลายเด้นี่
เป็นวัด
โอ
เนี่ย
หมดเลย้เนาะค่ะ
เป็นของเก่าเด้ของบ้านเสี่ยงนี่เขาเจ้าคนขึ้นมาขายเขาเจ้า
อืม
ครับ
คนขึ้นมาขายจังซี่นะคนแล้วบ่ทำบุญให้จังซี่
โอ
อืม้
อ๋อสมัยก่อนใช่ไหมพ่อ
จัง
โอ้แถวนี้จะเป็นแบบ
สมัยก่อน สิมีต้นนั่นสมโฮงอยู่แถวนั้นต้นสมโฮงใหญ่ตะกี้
ขุดพบหม้อไหเก่า
ครับ
มันสิเป็นดอนน้อยๆดอก
โอ
แต่ว่าเป็นของเก่า
้
มันเป็นที่
แถวนี้แม่นเบิดเลยค่ะ
แต่เก่า ตอนนี้แต่ว่าซุ่มตะกี้ซุ่มพวกกันนี่ล่ะซุ่มพวกกัน พี่น้องพวกตะตุ้ยหมู่นี่ล่ะเนี่ยซุ่มพวกน้องเจว่านี่
ครับ ครับ
คนไหลกองแขนได้กำไรแล้วมันเอาขึ้นมาขายขึ้นมาบ่ทำบุญให้เพิ่น
โอ
เอาขึ้น้มาแล้วหัวกะโหลกจักหัวกะโหลกคือจัก อัน หมอจักแหงสิเอามากับซะพากันซะพี่ไส้ของพ่อคือกันนั่นที่ของ ตุลัดนั่น เก่งมัดแถวนั้น
ครับโอ
เป็นที่ที่แห้งมัดเลยนั่นที่ตุลัด
้
อืม
ตุนัดนั่นเซ็งกัน
ของพ่อนี่ก็เป็นสามเหลี่ยมเลยนะพ่อเนาะ
อันนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ส่วนมากสิที่จะเป็นสามเหลี่ยมที่ของตุลัดกับว่างามที่ของผู้นี้กับว่างามเนี่ยมันเปิด
อืมอืม
บ้าน
อืมอืมอืม
ไปจังซี่
บ้านเลขที่เราบ้านเลขที่เท่าไหร่พ่อ
161
บ้านเลขที่เราคือ 161
161
161
มันไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ถ่ายโทรศัพท์เบอร์ใดพ่อ
อันนี้097
ถ่ายมัน
097โอ
ของโทรศัพท์นี่
้
โอ้
097
097 อีก
161กับ 097
ไม่ออกแล้วตัวอัน09นี่
097 นี่
อืม
นั่นละก็ 097
อืมอันนี้คือ
เลยเป็น
ฟังข่าวๆไปเนาะ
ที่ของไผจะบ่มีผู้ที่งามจักคน
ครับ
อืมเป็น
แล้วเขาจะเป็นหยังคือจังบ้านแถวนี้สิบ่เหลี่ยม
ครับ
คือจังมันอยู่ที่ของเพิ่น
โอ้โหสมัย
สมัยตะกี้สมัยตะกี้คัน
โบราณ จะมีของเก่าอยู่ข้างล่าง
เขาเจ้าว่านี่ปะท้อนี่คันไปคุมบ้านโน่นเขาเจ้าว่าเอิ้นบ้านโน่นสมหง
โอ้
สมหงต้นสมหงใหญ่นะ
โอ
ต้นสมหง้ใหญ่นี่โซน
ครับ
อยู่โซนนี้เลย โซนนี้ตะกี้นั่นอันตูดิดดื้อนี่ ตูดิดดื้อนี่เข้าไปบ้านซุ่มพวกแม่ทรัตนั่นน่ะ
ครับ
อันนั้นของก็บ่น้อยนี่หั่น
อ
นั่นเอาไปมาจูบ่ได้จักคนเนี่ยว่าซั่นเอาไปมาเป็นที่ที่
ื ม
แห้งโซนแถวนี้
โอ้แสดงว่าแต่แถวนี้คือเป็นของเก่าทั้งนั้นเลย
แมนเลยของเก่าทั้งนั้นเลยของเก่าทั้งนั้นเลยนี่
ครับ
ลางคนนี่ดันลงไปได้พากันโอ้ยได้ขายดีได้กล่องแขนได้กระตุ้ดทุกอย่างเอาขึ้นมาแล้วว่าทำบุญลางคนก็โลกขึ้นมาแล้วก็
อืม
ว่างไว้น้ำหัวตอกหัวต่อไปจังซี่นะ
โอ
โอ
สมัยตะกี้
้สมัยแต่กี้แม่นบ่ค่ะ
้ครับ
ตู้เบียบมันเด้ตู้เบียบเนี่ยตู้เบียบกับพี่น้องตู้ว่านั่นล่ะต่อไปนั่น
ครับ
จ้า
หลังจากเดี๋ยวโอ้ยงัดขึ้นมาขายนี่ อ้าวมื้อนี้ได้ของแขนอันเดียวกันเงิน20,000แล้วเนี่ยเอาไปมาน่ะ
อืม
พ่อก็ไปงัดต้นไม้ซะก็เรียบร้อยนั่นมาพิการมาใส่กรรมอยู่บ่แม่นน้อยๆนั่งรถเข็นมานี่
อืม ครับ
นั่นล่ะ
คือแถวนี้แข็ง
โอ้
แข็งยอมรับว่าแข็ง
ครับ
บัดนี้พ่อเคยฝันเห็นปู่เพิ่นบ่
ไอ้
เคยฝันเห็นปู่อยู่นี่บ่
ฝัน
เพิ่นเข้าฝันบ่
เพิ่นก็มาเข้าฝันเพิ่นก็มาปกตินี่ล่ะต่อไปมาปกติ
แต่งตัวแบบไหนครับพ่อ
ลางเที่ยก็เป็นรูป ไปใส่ชุดขาว
โอ้
อืม
ซับไม้กันเท่าลางเที่ยก็เป็นรูปพระค่ำธรรมดานี่ล่ะ
มาหาพ่อเลยใช่ไหมครับมาหาที่บ้านเรานี่
มาหา ก็มาประจำลางเที่ยนี่โอ้ยบักขามมันสุกคักแล้วคือเอามา นั่นแน่จังซี่นะเพราะมันเป็นขามหวานเด้นี่
โอ้
อืม
ครับ
ต้นขามมันสุกคักแล้วจังซี่นะ
โอ
นั่นล่ะ
้
เพิ่น จะมาบอกเลยจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นจะมานั่นเลย
อืม
นั่นล่ะแต่ว่า บัดมาพิจารณาพอมาพิจารณาพอแล้ว ที่เฮียนทุกคนสิเป็นบ่งามจักคนเลยบัดพอมาพิเคราะห์เบิ่งแล้วหลังนี้ก็บ่งาม
ครับ
หลังนี้ก็บ่งามเป็นลักษณะโซ่หมดสามจะ
อ๋อที่ ที่จะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะพ่อเนาะ
ไปจังใดจังซั่นเลยเพราะว่ามันสมัยตะกี้น่ะ
ครับ
ผู้เฒ่าเขาเจ้าปันกัน ตะกี้ที่บ่นี้มันก็เป็นของพ่อแม่ตะเกาให้
อืม ครับ
อืมๆแต่โดนแล้วเนาะ
และขายให้ผู้อื่น ขายให้ผู้อื่นในเมื่อขายให้ ผู้อื่นผู้อื่นก็อยู่บ่ได้หมอธรรมมาก็อยู่บ่ได้
เออแข็ง
ก็แล้วไปมาเลยขายย้อนขึ้นมาคือเก่า เอาไปมา
ขึ้นมาหาพ่อคือเก่า
อืม
พ่อก็เลยเป็นคนซื้อไว้
ครับ
เอาไปมาเดี๋ยวพ่อก็เลยบอกสู่ฟังว่าที่เนี่ยตะกี้ก็พ่ออยู่นั่นล่ะพ่อเลยเข้าไปอยู่ในบ้านจังซี่นะ
อื
เอาไปมา
ม
คนว่าอยู่บ่ได้เอาไปมาพ่ออยู่เพิ่นมาอยู่ได้จังซี่นะก็เลยบ่อยากฝืนเพิ่นื
อ มแสดงว่าพ่อ
อืม
บ่อยากฝืนเด้อ
อยู่นี่กับปู่อยู่ได้เนาะค่ะ
นี่ตะกี้มันสิมีต้นตาลอยู่นี่ต้นตา
เดี๋ยวค่อยมารอ
ลอยู่นี่มันสิงอเด้ต้นตาลมันสิคือพญานาคนี่มันสิ
ครับ
อือ
เกี่ยวไว้จังซี่แหม
อยู่ไสล่ะพ่อ
โอ้
สิเกี่ยวไป
ใส่อยู่ใส่พ่อ
บ่ตะกี้ว่าเพิ่นตะกี้
โอ้สมัยก่อน
อ๋อ
สมัยตะก่อนนี่ขึ้นมาเดี๋ยวคนมาคนกายมาสิมาเห็นต้นตาลนี่ต้องระวังเลยจังซี่นะ
สมัยแต่โดนแล้ว
ครับ
ย่านรถจังซี่นะ
อื
คนสิแลว่าโอ้ยบ่อยากผ่านดอกว่านั้นจังซี่นะ
ม อืม
คนเขาจะบ่อยากผ่านจะบ่อยาก นั่นล่ะ
วันนี้ก็เอาทะเบียนบ้านไปก่อนนะครับ 161เนาะพ่อเนาะ
ก็เลย นั่นล่ะ ก็161 คือเก่านั่นล่ะ
กับถ่ายโทรศัพท์
อืม
ครับ
097นะคะเดี๋ยวค่อยมาฟังเลข
ศูนย์ ครับ
ก็นั่นล่ะก็จังค่อยนั่น
ชัดๆจากพ่อเพิ่นสิไปยกมือใด
นั่นล่ะ
091
พ่อสิแจ้งอีกรอบ
097 097 097
ไอ้ 0097 กับ161
กับ161เท่านั้นล่ะ
097กับ161ต่องวดไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
จ้า
ก็มีแค่นี้แล้วต่อไป
อ่า
ครับ เป็นพ่อยา
ก็คือเว้ากับเพิ่นอยู่คันบ่นั่นเพิ่นก็บ่อยากให้ฝันแบบเรือนร่างไปจังซี่
จ้า
โอ
นะ
จ้าเดี๋ยวค่อยมาตาม
้
คือจังบ่นั่นจังซี่นะ
ใหม่เนาะจ้าเนาะ
ครับเอาก็ต้องขอ
เพิ่นก็เว้าแต่ใดเพิ่นบ่อยากแบบ
อืม
นั่นจังซี่นะนั่นล่ะ
ครับขอขอบคุณพ่อยานะครับผมวันนี้ได้มาเยี่ยมพ่อยาถึงบ้านเลยนะครับเนาะครับขอบคุณครับ
นั่นล่ะ นั่นล่ะกันมันเลยเป็น